ก็ยังเป็น 2 ทางเลือกสำหรับรถกระบะ 4x4 นะครับ ด้านขวามือของผมนั้นก็คือ NEW ISUZU V-CROSS 4x4 ตกแต่งใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของผมนั้นก็คือ Mitsubishi Triton Athlete นะครับ Isuzu V-CROSS 4x4 ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งใหม่ล่าสุด โดยเฉพาะที่เห็นชัดเจนนั่นก็คือสีนะครับ สีเป็นตัวถังสีเทา การตกแต่งในภาพรวมของ New Mitsubishi Triton Athlete 4x4 นะครับจะตกแต่งในลักษณะของสีดำตัดกับสีตัวถังมีลายสติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสี character เป็นสีส้มซึ่งเราคุ้นเคยกันดี การตกแต่งด้านหน้านะครับจะเป็นสีดำเงา พร้อมกับสีเทาด้านนะครับ สลับกันบริเวณส่วนกลางของกันชนหน้านะครับ ก็มีทั้งสีดำเงา แล้วก็สีของกันชนที่เป็นสีเดียวกับตัวถังครับ ภาพรวมด้านหน้าในการตกแต่งนั้นจะเป็นตัว T นะครับ รูปตัว T คว่ำจะเน้นความเป็นสปอร์ตให้เด่นชัดยิ่งขึ้น โดยใช้สีดำเงานะครับ ตั้งแต่กระจังหน้าฝังคำว่ามิตซูบิชิอยู่ที่สีดำเงาที่กระจังหน้า ส่วนตรงกลางนี้ที่ระบายความร้อนออกมานั้น ตรงนี้รับอากาศจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นสีดำเงา ทั้งแถบกันชนยาวเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าคนใช้งาน ในสไตล์ของลุยๆหน่อยมีเศษหินเศษดิน อาจจะเป็นริ้วรอยที่กันชนหน้าได้ง่ายนะครับ ทางออกก็คือการไปติดเคลือบสติกเกอร์ใส อันนี้พูดถึงในเรื่องของการลุยเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ แต่ถ้าลุยจริงผมเชื่อว่าพี่ๆก็คงต้องไปเปลี่ยนกันชนหน้าอยู่แล้ว แต่ความหล่อในเมืองข้างหน้านี้ก็ต้องยกให้แล้วครับ ไฟหน้าจะมีไฟส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam LED Projector เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ มีระบบ auto ระบบ auto start stop ไฟหน้าปรับระดับได้ ไฟตัดหมอกนี่อยู่ในส่วนด้านล่างของมุมกันชนหน้านะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ส่วนด้านบนที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ตำแหน่งด้านบนครับ ดีไซน์ด้านหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi นะครับที่มุมกันชนนั้นจะมีขนาดใหญ่ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวกระพริบกระพริบนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมส่วนด้านล่างนั้นเป็นไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกนั้นจะออกแนวสีเหลืองนะครับ จาก contrast กับตรงนี้นะครับที่เป็นไฟหน้าแบบ LED ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือไฟส่องสว่างเวลากลางวันโดยรวมๆแล้วก็ดูบึกบึนดุดันนะครับ ไฟหน้าปรับระดับได้ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ เรามาดูการตกแต่งที่ด้านหลังในส่วนอื่นๆ ก็คือ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ครับ ตัวกันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแม้ว่าจะมีแค่กล้องมองหลังเท่านั้น ระบบ RCTA เตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอด แต่ก็มีเซ็นเซอร์กะระยะที่ด้านหน้า 4 จุด และที่ด้านหลังที่กันชนท้ายอีก 4 จุดนะครับ ที่เปิดฝาท้ายเป็นสีดำเงาตรงขอบนี้การตกแต่งก็ ไม่ได้มีในส่วนของพลาสติกปิดไว้ให้นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 มาอยู่ที่กระบะท้ายที่ฝากระบะท้ายนะครับคำว่า Athlete อยู่ที่มุมด้านขวา 4x4 อยู่ตรงนี้นะครับตรงด้านล่างของขุมพลังนะครับ m y w e Clean Diesel สัญลักษณ์ 60 ปีนะครับของ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับเป็นสติกเกอร์ที่เปิดฝากระบะท้ายเป็นแนวยาวเป็นวัสดุนะครับ Piano Black ที่กันชนท้ายวัสดุ Piano Black Triton Athlete 4x4 มีกล้องมองรอบคันพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่กันชนหน้าและกันชนหลังนอกจากนี้ยังมีระบบ RCTA เตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอดการเปิดฝากระบะท้าย น้ำหนักไม่หนักนะครับแต่ว่าในส่วนของ ลิงสลิงนะครับก็จะเป็นเพื่อความแข็งแรงก็ยังเป็นแผ่นเหล็กอยู่ในส่วนเมื่อเราเปิดฝากระบะท้ายนั้นก็จะไม่มีตัวช่วยผ่อนแรงมาให้นะครับมีที่หน่วงเวลาเราเปิดฝากระบะท้ายนะครับ นะครับ เป็นโช้คหน่วงๆไม่ให้ตึงตั้งตึงตั้งอันนี้ก็เป็น option อีกหนึ่ง option ที่เพิ่มเข้ามาขณะเดียวกันก็ยังมีตัวสลิงเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นตัวสลิงรั้งน้ำหนักเวลาผลักขึ้นก็น้ำหนักสบายๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผม ค่อนข้างชื่นชอบก็คือตัวขอบกับฝากระบะท้ายตรงนี้นะครับจะมีพลาสติกนะครับเวลาเราขนของอะไรก็จะได้ไม่เป็นริ้วรอยนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีนะครับเวลาที่หน่วงกระบะท้ายครับ เนี่ยมือเดียวขึ้นสบายๆเลยครับ เรามาดูที่ด้านบนของ ตัว New Isuzu V-Cross นะครับ ติดตั้งไฟเบอร์นะฮะ การตกแต่งที่ roll bar เป็นสีดำเงามีคำว่า Isuzu อยู่ที่บริเวณขอบของด้านบนกระบะนะครับแต่สิ่งที่ผมเมื่อลองขนของแล้วก็อยากจะได้เพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องของขอเกี่ยวนะครับขอเกี่ยวมันจะไปอยู่ ล็อกอยู่ด้านในตรงนี้ครับผมว่ามันเป็นพลาสติกแผ่นใหญ่ไปหน่อยนะครับไม่มีรูปทรงขอเกี่ยวให้เราเกี่ยวเหมือนแค่ตะข่ายคุมอุปกรณ์นะครับและเนี่ยตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีขอเกี่ยวนะครับไฟเบรกดวงที่3แหลกหลังคาเป็นสีดำที่ผมจะให้ดูนั่นก็คือที่มุมของกระบะนะครับ ด้านซ้ายนี่นะครับด้านใน1จุดแล้วก็ด้านขวา1จุดเป็น2จุดนี้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้อีก1จุดด้านท้าย นะฮะซ้ายและขวาตรงนี้มีประโยชน์นะครับเพราะว่าการทำ roll bar นั้นก็ไม่มีขอเกี่ยวที่ขอบกระบะมาให้นะครับการมีขอเกี่ยว4จุดนี้ก็คืออย่างน้อยก็ช่วยขึงตะข่ายได้นะครับ มุมมองด้านบนนะครับ roll bar จะเป็นสีดำเงาลักษณะคล้ายสปอยเลอร์มีความเว้าสีดำเงานี้จะเชื่อมต่อกับหลังคาสีดำเงานะครับเห็นไหมฮะ เสาอากาศก็จะเป็นแบบหนวดกุ้ง แต่ว่าไม่ได้ให้ตรงนี้ไม่ได้ให้ตัว rack หลังคามานะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ถ้าเห็นตามท้องถนนนอกจากตัวถังสีเทาแล้ว นั่นก็คือล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กลายใหม่สีดำถ้าเป็นโฉมเดิมโฉมแรกนั้นจะมีลักษณะของคล้ายใบพัดนะครับ ล้อขนาด 18 นิ้ว และสวมยางขนาด 265/60 R18 นะครับ การตกแต่งด้านข้างมีคำว่า V-Cross แล้วก็ที่ซุ้มล้อทั้ง 4 ด้านก็ตกแต่งด้วยสีดำเงากระจกมองข้าง เป็นสีดำเงา พร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้อย่างเสร็จสรรพขณะที่บันไดข้างก็เป็นสีดำด้ามเปิดประตูเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดปลดล็อกได้นี่เพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงรถนะครับ ที่ขอบกระบะนั้นก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเฉพาะตัวแนวขนานไปกับขอบกระบะ ไม่ได้มีแบบแนวตั้งเฉียงขึ้นมาเป็นลักษณะของ roll bar เต็มขั้นนะครับ แต่แค่นี้ก็เป็นลักษณะของทรงคลาสสิก พร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า 4x4 Diff Lock ที่ท้ายกระบะครับ กระจกมองข้าง ตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ ไม่มีแต่งที่ขอบซุ้มล้อเพิ่มมานะครับ เพราะว่าดีไซน์เป็นเหลี่ยมสันอยู่แล้ว ล้อก็เป็นล้ออลอยลายเดิม เป็นสีดำบันไดข้างก็เป็นสีดำด้ามจับมือเปิดประตูนะครับ ก็เป็นสีดำแต่ว่าก็มีปุ่มกดสำหรับล็อกรถนี่นะครับ กระจกก็จะพับอัตโนมัติ แล้วก็ปลดล็อก กระจกก็จะ เปิดกลางให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะเห็นว่ามีลายสติกเกอร์ ลายสติกเกอร์นี่ก็คุ้นเคยเป็นลายสติกเกอร์เดิมนะครับ ตัว roll bar ก็จะมีขึ้นมาที่ด้านข้างเป็นสีดำเงา ไม่ได้มีแค่ roll bar เฉพาะระนาบเดียวกับ ตัวของกระบะท้าย เรื่องของสมรรถนะตรงนี้ผมพูดเฉพาะการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ ไม่ได้พูดถึงในแนวออฟโรดซึ่งผมก็เชื่อว่าแต่ละค่ายเนี่ยแรงบิดในเชิงออฟโรดนั้นก็คือมันเป็นหัวใจสำคัญนะครับ จริงๆแล้ว ในการใช้งานถือว่ายอดเยี่ยมกันเกือบทุกๆ ค่ายเลยครับ New Isuzu V-Cross 4x4 เครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลเทอร์โบ 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ในส่วนของตัว New Isuzu V-Cross 4x4 นี้ ถือว่าใช้เครื่องยนต์เดิมนะครับ ตัว 3,000 นั้น ผมขับไปเปียงหลวงขึ้นเขาไปเชียงใหม่อย่างที่บอกนะครับ ทางราบยาวๆ นี่ก็ประหยัดน้ำมันนะครับเซอร์ไพรส์มาก แต่ในเรื่องของ feeling การขับขี่เมื่อเราใช้ความเร็วต่ำในของเครื่องยนต์ 3,000 นี้นะเรียกว่ามันจะมีช่วง step ที่ต้องรอการชาร์จการที่เรียกว่า ขยับตัวให้รวดเร็วอีกสักนิดหนึ่งนะครับในการชาร์จไป วงเลี้ยวของ New Isuzu V-Cross 4x4 นะครับ เมื่อเรามาใช้ในงานทางปูนทางดำทางคอนกรีตเนี่ยนะครับ วงเลี้ยวในเมืองทางซอกซอนนั้น ก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับตัว All New Mazda BT 50 4x4 นะครับ ซึ่งจะมีความหนืด ของพวงมาลัยนะครับ เรียกว่าต้องมีน้ำหนักอยู่บ้างนะครับ แต่สำหรับในมือผู้ชายแล้วก็ยังรู้สึกว่ากระชับ แต่ถ้ามีความลื่นไหล แล้วก็มีความ smooth มากกว่านี้อีกนิดนึงก็จะ มีความสะดวกในการขับขี่ในที่คับแคบนะครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วขนาดใหญ่มาก มี blind spot เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control พวงมาลัยดีไซน์ใหม่สี two-tone แม้ว่าจะไม่มี Paddle Shift ก็ตาม แต่ว่าผมก็ยังชอบตัวการบวกลบ แล้วก็ชอบที่ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่หัวเกียร์นะครับ แล้วก็มันมีเคลือบคล้ายๆพลาสติกใสนะครับทำให้ไม่เป็นร่องรอยในตำแหน่งเกียร์ ช่องวางแก้วน้ำที่มุมคอนโซล ห้องโดยสารอารมณ์ใหม่เน้นสีแบบ two-tone ดับน้ำตาล ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมด้านข้างคู่หน้า ม่านถุงลมนิรภัย เบรกก็ยังเป็นเบรกมือแบบดึงนะครับ เป็นสไตล์คลาสสิกสำหรับคนร่างอวบๆเนี่ยฮะเนี่ยนั่งสบายขา วางตำแหน่งต่างๆ ได้อย่างผ่อนคลาย และที่ชอบในตัวนี้นะครับตัว New Isuzu V-Cross 4x4 นั่นคือเบาะที่ปรับโทนให้เข้มขึ้นนะครับดูแล้วนั่งสบายนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ แล้วก็มีด้ามจับประตูที่เสา A ทั้งสองฝั่งรวมถึงที่เสา B ที่ผู้โดยสารขึ้นก็มีด้ามจับให้ขึ้นครับผม New Triton 4x4 นะครับ ที่พักแขนตรงนี้นะผมว่ามันสั้นเวลานั่งแล้วเนี่ย ศอกมันจะดูมันจะ มาเท้าได้นิดเดียวเองนะครับ อันนี้ไม่เต็มลำมือไม่เต็มท่อนแขนเหมือนตัว New Isuzu V-Cross 4x4 อันนี้สบายนะครับ relax ได้ รู้สึกสะดวกแล้วก็มีตรงนี้เป็นแผ่นใหญ่นะครับทำให้เรามีพื้นที่ในการขยับลดอาการเมื่อยล้าได้ครับ ตัวใหม่นี้ก็ยังไม่มีที่ชาร์จไฟแบบไร้สายให้นะครับ เป็นช่อง USB แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วาง ของเท่านั้นครับ Mitsubishi Triton Athlete 4x4 เครื่องยนต์ 2,442 ซีซีดีเซลเทอร์โบ 181 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรที่ 2,500 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เรามาดูในห้องเครื่องยนต์นะครับ สังเกตดูดีๆตรงนี้ก่อนนะครับ สีตัวถังจะออกสีส้มสว่างนะครับ แต่ภายในห้องเครื่องนะครับ จะออกสีน้ำตาลแดงนะครับนะฮะ ภายในจะเป็นสีน้ำตาลแดงทั้งหมดนะครับ รวมถึงใต้ฝากระโปรงนี่ครับ ใต้ฝากระโปรงของเครื่องยนต์นั้นก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นสีแนวสีน้ำตาลเข้มทั้งหมด 2.4 MIVEC Clean Diesel นี่นะครับ การออกตัวในเมืองความเนียนในการเร่งแซงถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่มีเสียงอื้ออึงเหมือนกับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ที่จะต้องขอตั้งหลักเตรียมตัวในการชาร์จออกพลังนะครับ แล้วการ rolling การขับขี่ก็เหมือนกับการขับขี่รถยกสูงรถ SUV นะครับ ความคล่องตัวของพวงมาลัยก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจสำหรับรถกระบะ 4x4 นะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบ Blind Spot เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้าง บริเวณหัวเข่าคนขับ และม่านถุงลมนิรภัย ตกแต่งด้วยโทนสีส้ม match กับ ตัวถังสีส้มด้านนอกนะครับ เป็นสี two-tone สีส้มนั้นก็ยังตกแต่งในสไตล์ Athlete ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ มีการปัก ที่เบาะนะครับ มีคำว่า Athlete เบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ มีการเดินด้ายสีส้มที่พวงมาลัยหุ้มหนัง มี Paddle Shift นะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control Paddle Shift ขนาดยาวคล้ายๆตัว Pajero Sport ครับ มีบวกลบที่ตำแหน่งเกียร์ด้วย ระบบขับเคลื่อน4ล้อค่อนข้างมีความละเอียดในการจำแนก ประเภทของผิวสัมผัสที่จะต้องวิ่งผ่านนะครับ ตำแหน่งเกียร์หัวเกียร์ก็อยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าผมลองเปรียบเทียบกับตัวที่ขับด้วยกันนี่คือตัว V-Cross หัวเกียร์หุ้มหนังเดินด้ายสีส้ม บริเวณคอนโซลเกียร์ตกแต่งด้วยวัสดุที่หลากหลายเป็นลายกราฟิกนะครับ ดามเบรกมือก็ยังเดินด้ายสีส้มหุ้มหนังที่เข่าซ้ายของผู้ขับขี่แล้วครับ แล้วก็ตรงคอนโซลเกียร์นี้ข้างๆนี้มีวัสดุบุนุ่มนะครับ ช่องวางขาเนี่ยของตัวไททัน 4x4 ในรุ่นตกแต่ง Athlete นี่นะครับ ช่องวางขานั่งขับขี่ผมร่างอวบๆเนี่ยนั่งสบายฮะด้านขาขวามือเนี่ยค่ะไม่ไปติดที่ผนังประตูนะครับ ไม่ชนกับ ที่แผงควบคุมกระจกด้านข้างนะครับ มีช่องขวาที่นั่งสบายแล้วก็ ไม่เบียดมาที่ขาขวาครับ ที่พักระหว่างเบาะคู่หน้าเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กนะครับ ผมว่า เวลาเท้าก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับจะอยู่แค่ปลายข้อศอกเท่านั้น แต่ถ้าเป็นของ V-Cross เนี่ยมันจะแบบมันล้ำมาตรงนี้ครับคือมันเต็มตัวข้อศอกดีครับผมว่ามันผ่อนคลายมากกว่าตรงนี้มันจะรู้สึกพอเท้าไปรู้สึกมันก็จะลื่นๆอย่างเงี้ยก็ลองมาแล้วแต่สรีระของแต่ละท่านนะครับ ที่มุมคอนโซลไม่มีที่วางแก้วน้ำนะครับ จะมีเฉพาะที่วางแก้วน้ำตรงคอนโซลกลางเท่านั้น หน้าจอแม้จะมีขนาดเล็กแต่มีการปรับ ความละเอียดของหน้าจอใหม่นะครับ เวลาเราถอยหลังเนี่ยหน้าจอคมชัด แล้วก็เมื่อล้อมกรอบด้วยในส่วนของ piano black ก็ทำให้ดูมีความหรูหรานะครับ เพิ่มเติมเข้ามานั่นคือที่ชาร์จไฟแบบไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน วางตรงช่องนี้นะฮะ ตรงนี้ช่องนี้จะวางแบ่งเป็น 2 ช่อง ทางด้านซ้ายเอาไว้วางกุญแจไว้วางของกระจุกกระจิก ส่วนทางด้านขวานี้เสียบสมาร์ทโฟนเข้าไปนะครับ แล้วก็เรากดปุ่มทางด้านนี้เลยนะครับ ทางด้านขวาสุดก็จะขึ้นสีเขียว สมาร์ทโฟนก็จะได้รับการชาร์จไฟอย่างทันทีครับ ก็เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับการเลือก New Isuzu V-Cross 4x4 4 ประตู 3.0 DDI M เกียร์อัตโนมัติ รุ่นท็อปราคา 1,172,000 บาท New Mitsubishi Triton Double Cab 4 Wheel Athlete ราคา 1,156,000 บาท